ช้างมาหน้าบ้าน <laughs> บอมไปให้อาหารช้างเร็ว ไม่ต้องกลัว
กลัว
โน่นๆ ยายให้แล้ว ยายให้แล้ว
บอม
เร็วๆ ยายให้อาหารช้างแล้ว
มา มา พ่อจะอุ้มมา
วัวตัวใหญ่จน
เฮ้ย ช้างไม่กัดหรอก
ช้างไม่กัด ช้างไม่กัด
เฮ้ย ถือ ถือ ไอ้ชัดมา
ปันให้อาหารเร็ว เร็ว มา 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 ไอ้บอมกลัวช้างอะ
ไอ้บอมกลัวช้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อให้อาหารช้าง นี่ นี่ นี่
เออ เห็นไหม ใกล้ๆ เลย
นี่ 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 เอ๊ะ
เออ แล้ว
อ่ะ นี่
ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่
บอม มันกลัวทำไม
บอมกลัวฉัน
ย่อย่อ ให้หนูกินใหญ่เลย
เออ
ใช่ไหม
ปันนะนะ เดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไอ้ช้างกระทืบแผ่นดินหน่อยดิ
ผมจะลอยสตางค์กี่นะลูก
โอ้ยเฮ้ย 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 ให้แล้ว
ปันให้เงินเขาหรือยัง
เอาบอมให้ไหม
ปั๊มให้ จำยังไม่ให้
ไม่ต้องกลัวหรอก ช้างไม่ทำอะไรหรอก
ไอ้บอมปล่อยบนพื้นไม่ได้
เออ ไอ้บอมไม่ยอมอยู่ใกล้ช้างเลย อันนี้ อย่า อย่า อย่า
โอ้ย แตกแล้วนะ แตกแล้ว ทำไมใส่นิดเดียว
เออ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ เออ กินอ้อยหมดแล้วช้าง
กินไปเรื่อย
โอ้
จ้า
ทุกคน ช้างมันทำแบบขา
<laughs> ช้างใหญ่ ไอ้บอม ช้างมาถึงหน้าบ้านเลย บอมแน่นอนจริงเลย สวัสดีช้างแล้ว บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ไปเดีย สวัสดี
สวัสดีช้างกลับบ้านแล้ว
ไม่ได้ให้ช้างกินเลย
ไปแล้ว
มีแล้ว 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 มีแล้ว
ไปแล้ว ช้างไปแล้ว บอม ช้างไปแล้ว
อะไรมาน่ะ
ใครเอาเก็บรถ
เออ มานี่นะ ไม่ต้องเอาหรอก ไม่ต้องเอา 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 ผมมีแล้ว อยู่ในรถแล้ว